สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุศวรโพธิ์ทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอวกาศและเทคโนโลยีอวกาศโครงการอพอลโล สิบเอ็ด นาซาทุ่มเททรัพยากรให้กับโครงการอพอลโลเป็นจำนวนมหาศาล นาซาได้คัดเลือกนักบินอวกาศสำหรับภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด ซึ่งจะส่งมนุษย์ไปลงดวงจันทร์ไว้ สาม คน ได้แก่ นีล อาร์มสตรอง บัซ อัลดริน และไมเคิล คอลลิน จรวดซัตเทิลวีจะนำส่งยานอวกาศซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนย่อย ขึ้นสู่วงโคจรของโลกเสียก่อน แล้วจึงมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ต่อไป ส่วนประกอบย่อยของยานอวกาศนี้ได้แก่ส่วนบัญชาการ ส่วนเชื่อมต่อ และส่วนขับเคลื่อน และส่วนของยานลูน่าโมดูล ตามแผนการที่วางไว้จะมีการนำส่งอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต่อภารกิจนี้ ขึ้นสู่วงโคจรของโลกเสียก่อน แล้วจึงมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ต่อไป โดยนีล อาร์มสตรองและบัซ อัลดรินจะอยู่ในยานลูน่าโมดูล เพื่อเตรียมลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์ และเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกคนคือไมเคิล คอลลินจะอยู่ในยานส่วนบัญชาการ ซึ่งโคจรวงรอบดวงจันทร์ระหว่างปฏิบัติภารกิจในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หลังออกเดินทางไปได้เกือบ หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมง นักบินอวกาศ นีล อาร์มสตรอง ก็ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ก้าวลงเหยียบบนพื้นผิวของดวงจันทร์ และบัซ อัลดรินในอีก ยี่สิบ นาทีต่อมา มีการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไปทั่วโลก ทำให้ผู้คนหลายล้านคนสามารถจดจำถ้อยคำของนีล อาร์มสตรองที่กล่าวในขณะนั้นว่า นั่นคือก้าวเล็กๆของคนคนหนึ่ง แต่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ นักบินอวกาศทั้งสองใช้เวลาอยู่บนดวงจันทร์รวม สอง ชั่วโมงหลังจากนั้นออกเดินทางไปบริเวณรอบจุดลงจอดของยานลูน่าโมดูล เก็บตัวอย่างหินบนพื้น ถ่ายภาพและจัดเตรียมการทดลองทางวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่ง หลังการสำรวจสิ้นสุดลงนักบินอวกาศทั้งสองกลับเข้าไปในยานลูน่าโมดูล และจุดระเบิดเครื่องยนต์ให้บินขึ้นและกลับไปเชื่อมต่อกับส่วนบัญชาการได้สำเร็จ หลังจากนั้นทั้งหมดเดินทางกลับสู่โลกในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะ